สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับรักษาโรคเกลื้อนและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ Malassezia furfur บริเวณผิวหนังค่ะ
Or the development of product for the treatment of Tinea versicolor in inhibiting the growth of Malassezia furfur on the skin.
ที่มาและความสำคัญ ปัญหาเกลื้อนพบในผู้ที่มีเหงื่อออกมาก เช่นนักกีฬา ผู้ที่ปฏิบัติงานในสถานที่ร้อน และผู้ที่มีผิวมัน รวมทั้งผู้ที่มักสวมใส่เสื้อผ้าที่อับชื้นเหงื่ออยู่บ่อยๆ ปัญหาของการรักษาเกลื้อนคือเมื่อทายาจนดูเหมือนเกลื้อนหายแล้ว แต่กลับเกิดเป็นซ้ำขึ้นมาอีกทำให้คนที่เป็นเนี่ยเกิดท้อแท้นึกใจว่าไม่มีทางหายขาดและเกิดความไม่มั่นใจค่ะ การทายารักษาเกลื้อนโดยใช้ยาฆ่าเชื้อราบนผิวหนังหรือตัวยาที่มีสเตียรอยด์ซึ่งอาจเกิดผลกระทบในระยะยาวหรือทำให้เชื้อลุกลามมากขึ้น และเราได้ค้นพบว่าใบทองพันชั่งและใบชุมเห็ดเทศเป็นสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเกลื้อนค่ะ
คำถามวิจัยนะคะ สมุนไพรชุมเห็ดเทศและทองพันชั่ง มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อรากลุ่ม Malassezia furfur ได้หรือไม่ สมมุติฐานการทดลอง สมุนไพรชุมเห็ดเทศและทองพันชั่ง มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อรากลุ่ม Malassezia furfur บริเวณผิวหนังได้ และไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ ตัวแปรต้น ความเข้มข้นของสมุนไพรที่นำมาสกัด และปริมาณสมุนไพรที่ผสมลงในสบู่ ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพของสมุนไพรในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ Malassezia furfur บนผิวหนัง ตัวแปรควบคุม ระยะเวลาในการทดลอง ปริมาณของสมุนไพร และปริมาณสบู่ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อรากลุ่ม Malassezia furfur บริเวณผิวหนัง จากสมุนไพรชุมเห็ดเทศและทองพันชั่ง
วิธีการทดลองนะคะจะแบ่งเป็น 2 part ใหญ่ๆ โดย part ที่ 1 เตรียมสารสกัดจากใบชุมเห็ดเทศและใบทองพันชั่ง โดยชั่งใบชุมเห็ดเทศและใบทองพันชั่งปริมาณ 50 กรัม เตรียมสารสกัดโดยใช้ 95% ของเอทานอลและน้ำเป็นตัวทำละลาย กรองสารสกัดที่ได้ด้วยผ้าขาวบาง และเก็บเป็น stock solution Part ที่ 2 ศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดจากใบชุมเห็ดเทศและใบทองพันชั่ง ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ Malassezia furfur บนบริเวณผิวหนัง นำสารสกัดจากใบทองพันชั่งและใบชุมเห็ดเทศ มาเพาะเลี้ยงเชื้อใน direct plating method 3-5 วัน หลังจากนั้นทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อ ทำสบู่ผสมสารสกัดจากใบชุมเห็ดเทศและใบชมทองพันชั่ง ทดสอบการแพ้ในอาสาสมัครในกลุ่มวัยรุ่นอายุ 14-18 ปีจำนวน 10 คน
ผลการทดลองค่ะ นี่คือตารางผลการทดลองประสิทธิภาพของสารสกัดชุมเห็ดเทศและทองพันชั่ง ในการยับยั้งเชื้อ Tinea versicolor เปรียบเทียบกับยามาตรฐานด้วยหน่วยวัดมิลลิเมตร จากการศึกษาพบว่าสารสกัดจากใบทองพันชั่งที่มีความเข้มข้น 100%มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อ Malassezia furfur 29.28 บวกลบประมาณ 2.64 มิลลิเมตร Trichophyton rubrum 29.87 บวกลบประมาณ 4.15 มิลลิเมตร และ Trichophyton mentagrophytes 21.47 บวกลบประมาณ 3.15 มิลลิเมตร ได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อของสารสกัดจากใบชุมเห็ดเทศและยามาตรฐาน
สรุปผลการทดลองนะคะ จากการศึกษาพบว่าสารสกัดจากใบทองพันชั่ง มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ Malassezia furfur และสามารถลดเปอร์เซ็นต์การลุกลามของเชื้อที่จะแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นได้มากที่สุด อีกทั้งยังไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ที่ผิวหนัง เนื่องจากสารสกัดที่ได้มาเป็นสมุนไพรธรรมชาติ และไม่มีส่วนผสมของสารเคมี ปัจจุบันมียารักษาโรคเกลื้อนที่พบสารเคมีและสเตียรอยด์ การนำพืชสมุนไพรสองชนิดนี้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถยับยั้งเกลื้อนได้ จะทำให้สะดวกสบายต่อผู้ป่วยโรคเกลื้อน และยังเป็นการยกระดับมูลค่าของสมุนไพรไทยอีกด้วยค่ะ การนำไปใช้ประโยชน์และพัฒนาต่อยอดนะคะ เป็นการศึกษาโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ และการนำไปต่อยอด เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับรักษาเกลื้อนและลดเปอร์เซ็นต์การเกิดเกลื้อนซ้ำให้ใช้ได้จริง สามารถใช้สารสกัดจากใบทองพันชั่งและชุมเห็ดเทศ มาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์รักษาเกลื้อนให้ทุเลาลง ทั้งเป็นการเพิ่มมูลค่าและใช้ประโยชน์จากสมุนไพรไทยอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ